เมาฉ่ำยำบันเทิง มีงานเข้าคุณพ่อป้ายแดงแจ็คแฟนฉันแล้วค่ะ หลังโดนดราม่าถล่มเรื่องลูกอย่างหนัก จนแจ็คต้องออกโรงมาชี้แจงแบบด่วนๆว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ เรียกว่าขึ้นชื่อคุณพ่อป้ายแดงสดๆร้อนๆเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงพิธีกรตลกชื่อดังแจ็คแฟนฉัน ซึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2567 ด้านภรรยาสาวใบหม่อนก็ได้คลอดลูกคนแรก ซึ่งเป็นเพศชายชื่อว่าน้องคากิน่ารักและแก้มยุ้ยแบบสุดๆ ทำเอาคุณพ่อแจ็คถึงกับร้องไห้ปล่อยโฮอย่างหนักด้วยความดีใจที่ได้เห็นหน้าลูกชายครั้งแรกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลังจากที่น้องคากิได้ลืมตาดูโลกได้ไม่นานนั้น ดูเหมือนว่าคุณพ่อแจ็คจะเห่อลูกคนแรกมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าวันไหนคุณพ่อแจ็คต้องไปทำงานข้างนอกบ้าน ก็จะรีบไปทำงานแล้วก็รีบกลับบ้านมาหาลูกชายเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอ ยังซื้อของใช้และของเสริมพัฒนาการมาให้ลูกชายอีกเพียบ แถมล่าสุดแจ็คได้ซื้อตุ๊กตาที่มีเสียงเพลงมาให้ลูกฟังขณะนอนหลับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปความน่ารักของน้องคากิกับคุณพ่อแจ็คกันเลยค่ะ
มีของมาให้พี่กิครับ พี่ช้างก่อนนี่พี่กิครับ พี่ช้างครับนี่เอามาให้พี่กิครับดูนะครับเอาป๊าเปิดให้หนึ่งสองสาม ไม่ชอบอะลูกไม่ชอบพี่ช้างอะ สมมติไม่ชอบพี่ช้างนะนี่ พี่เบบี้ชาร์กใคร ชอบไหม ชอบไหมครับ ไม่ชอบอ่ะลูก อ้าวหลับเลย
แต่ไม่วายกลับมีดราม่าถล่มแจ็คจนได้ เมื่อมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาจกยับถึงการเลี้ยงลูกในคลิปที่แจ็คเปิดตุ๊กตาที่มีเสียงเพลงมาให้ลูกฟังขณะนอนหลับว่า พ่อเสียงดังอันตรายต่อแก้วหูลูกไหมคะ น้องยังเล็ก แถมยังมีชาวเน็ตอีกคนนึงเข้ามาตำหนิแจ็คอีกว่ากำลังห่วงเลยค่ะ เพราะว่าคลื่นรับความถี่ของเสียงเด็กเขาจะได้ยินมากกว่าเรา กระซิบเขาก็ได้ยินค่ะ ต้องระวังนะคะคุณแจ็ค รวมถึงยังมีชาวเน็ตอีกรายตำหนิแจ็คเช่นเดียวกันอีกว่า ผมอาจจะเป็นคนโง่คนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่าเด็กหรือผู้หญิงควรนอนในที่เงียบไม่มีเสียงและแสงรบกวน เพื่อคุณภาพการนอนที่ดีที่สุดหรือเปล่าครับ จนแจ็ครู้เรื่องตัวเองโดนดราม่าไม่ปล่อยให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตนาน ออกมาชี้แจงด่วนๆว่าความจริงเป็นยังไง โดยแจ็คบอกว่าขอบคุณมากครับ คุณพ่อได้ฟังแล้วครับ เสียงในตุ๊กตาไม่ดังมากครับ แต่พอใช้มือถืออัดมือถือเก็บเสียงได้ดังพอที่จะถ่ายทอดออกไปเลยกลายเป็นเสียงดังครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงน้องนะครับ แถมยังมีแฟนคลับคนหนึ่งซึ่งเป็นคุณแม่แล้วก็พยาบาลได้ออกมาชี้แจงสยบดราม่าแทนแจ็คอีกว่า อันนี้ขออนุญาตตอบแทนในฐานะที่เราเป็นแม่คนและเป็นพยาบาลนะคะ ไม่จำเป็นที่เด็กจะต้องนอนห้องที่เงียบแล้วก็มืดเสมอไปค่ะ เพียงแต่ว่าอย่าให้มันดังมากจนทำลายระบบแก้วหูของเด็ก แต่เราควรฝึกให้เด็กสามารถนอนได้ในทุกที่และทุกสถานการณ์ค่ะ เพราะบางทีพ่อแม่อาจจะต้องพาน้องออกไปข้างนอกหรือพาไปพบแพทย์ ข้างนอกบ้านเนี่ยจะเสียงดังมากอยู่แล้ว แต่ถ้าน้องไม่ปรับเลย มันจะทำลายการนอนของน้องมากกว่า เราเปิดเสียงก่อนนอนแบบนี้ตั้งแต่ท้องจนลูกคลอด แล้วก็เปิดตอนเขานอน ลูกของเราไม่มีปัญหาในการนอนเลยค่ะ ตรงกันข้ามสามารถนอนได้ทุกที่ไม่ว่าจะเสียงดังหรือที่เงียบพ่อแม่ก็สบายด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวล เรียกว่าแจ็คแฟนฉันและแฟนคลับที่เป็นคุณแม่แล้วก็พยาบาลได้ออกมาชี้แจงสยบดราม่าแล้วค่ะ เรื่องที่แจ็คเลี้ยงลูกเปิดเสียงเพลงให้ลูกฟังขณะนอนหลับว่า ไม่ได้ส่งผลกระทบทำลายระบบแก้วหูของเด็ก แถมการเปิดเพลงเนี่ยยังช่วยฝึกให้เด็กนอนหลับง่ายขึ้น ถ้าเผชิญกับเสียงดังข้างนอกบ้าน ซึ่งพ่อแม่ในโลกออนไลน์ก็สบายใจได้เลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ